สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องรีวิวของนะครับ วันนี้ผมจะเอาหูฟังยี่ห้อ Yeesound มารีวิวให้ดูกันนะครับ ออกเสียงถูกหรือเปล่า Y E E Yeesound E E E Sound นั่นแหละ โอเค ถูกต้องแล้ว ตัวนี้เป็นหูฟังราคาไม่แพงมากนะครับ แต่เขาบอกว่าคุณภาพเนี่ย คุณภาพเสียงคุณภาพเบสเนี่ย ใช้ได้เลยในระดับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคา สามร้อยสี่สิบเก้า บาท เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าหูฟังเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า แต่อันดับแรกเลยนะ กล่องแพคเกจจิ้งอ่ะดูดีมาก เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่านะครับ ตัวนี้สามารถยืดหดได้มันเป็นยางนะครับ มันไม่ได้มีแกนเหล็กไม่ได้มีอะไรด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับตามสเปคเขานะครับเขาบอกว่าสามารถฟังเพลงติดต่อกันนะครับได้เลยนะครับ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับโหนานมากเลยนะ เพราะว่าเป็นตัวแบตเตอรี่เขาบอกว่าเป็นแบตเตอรี่สองก้อนนะครับ Dual Battery โอเค แล้วตัวปุ่มกดตัวนี้นะครับ นี่มันจะมีแค่สามปุ่มตัวนี้นะครับ ก็มีปุ่มเปิดปิดจะใช้ปุ่มกลางนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มลดเสียง ตัวที่จะเล่นเพลงต่อไปหรืออะไรก็ใช้ปุ่มบนปุ่มล่างเหมือนกันนะครับ ก็คืออาจจะกดแช่ไว้นะครับ ลองเปิดนะฮะ กดค้าง อ่าพอกดค้างเสร็จมันจะมีไฟขึ้นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์เข้าไปแล้วนะครับ ผมมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงดีกว่าฟังเพลง ผมเป็นคนหนึ่งที่ใส่หูฟังพวกประมาณว่า in-ear โอ้เสียงดี ใส่ in-ear แล้วมันแบบไม่ค่อยชอบ เออ โอ้ เปิด เปิดตัว test หูฟังนะครับ แล้วแบบเสียงเบสค่อนข้างที่จะหนักหนักดีเลยครับ แล้วก็ตัว in-ear เขาเนี่ย ผมว่ามันไม่เล็กไม่ใหญ่ไปอ่ะ มัน มันใส่แล้วมันกระชับดีเลยอะครับ
เขย่าเขย่าหลุดไหมเขย่า
เขย่าก็ไม่หลุด
วิ่งวิ่งวิ่งวงงวง
วิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
อ่ะถ้ายัดเข้าไปหน่อยนะ ไม่หลุด แล้วก็เบามาก ตัวนี้เบามากเลยนะครับ ก็ถามว่าในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเนี่ย ได้ขนาดนี้ผมว่าโอเคเลยนะ แล้วที่สำคัญใช้ได้ยาวนานมาก ยี่สิบสอง ชั่วโมงเนี่ย คือชาร์จครั้งเดียวนี่แบบ ผมว่าใช้เกือบอาทิตย์อะ
ใช่
วันอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งวิ่งวิ่งเท่าไหร่
วิ่งชั่วโมง
ว้ายห้าทีก็เหนื่อยแล้ว <laughs> เฮ้ยโอเคเลย เปิดเสียงสุดๆนะครับแบบเสียงเบสแน่นมากอะไม่น่าเชื่อ
งี้ต้องเอามาแล้วอย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ แล้วมันแยกเสียงซ้ายขวาด้วยนะครับสเตอริโอเนี่ยแบบ แล้วตัวนี้นะครับไม่ต้องกลัวหลุดด้วยเวลาไปวิ่งไปอะไร ถ้ามันหลุดออกมาก็อยู่อย่างนี้ หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ออกไปวิ่งไปอะไรนะครับ ผมว่าใส่ใช้งานปกติชีวิตประจำวันมันก็มันก็สะดวกดีนะ ง่ายดีอะห้อยคอไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส ขึ้นรถขึ้นเรืออะไรพวกนี้เสียบ ง่ายจบ เออ work อะตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับสำหรับคนที่มองหาหูฟังบลูทูธไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวนี้การที่แบบคล้องคอตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่เบาอะเบาดีเลยครับ ทำให้หูฟังมันไม่หล่นไม่หายได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มันก็บอกสถานะแบตเตอรี่ของตัวหูฟังในโทรศัพท์ด้วยนะครับ ว่าแบตเหลือมากน้อยเพียงใดนะครับสำหรับใครที่หาหูฟังอยู่นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้เลยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ลองไป search ใน ลาซาด้า ก็มีขายเยอะมากนะครับ Facebook ก็มีนะ ก็กล่องหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รูปร่างหน้าตาตัวนี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้ด้วย แล้วมารอดูต่อไปว่าคลิปต่อไปจะเอาอะไรเจ๋งๆ มารีวิวให้ดูอีก ขอบคุณครับ